ไม่วางด้วยนะครับ แบก
98
ฮะ
99 100
ลุย สวยมากมึง อันนี้ร้องปลอมใช่ไหม ดูนะฮะ ข้างละ 10 กิโลนะฮะ ไม่วางด้วยนะครับ แบก
98
ฮะ
99 100
เหนื่อยไหม เดี๋ยวนับเหนื่อยไหม นับไกลมาก